ก็อีกเรื่องสำคัญค่ะพี่บาวิน
ครับ
นายภูมิธรรมนี่แกก็กล่าวถึงว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตและว่ากลุ่มเปราะบางนี่
อืม อืมครับผม
น่าจะได้รับก่อนแล้วก็จะแจกเป็นเงินสด 10,000 บาทเป็นการโอนเข้าบัญชีโดยตรงประชาชนก็คือสามารถนำไปซื้อของแล้วก็ใช้จ่ายที่ไหนก็ได้
อืม ครับ
เตรียมเสนอครม.นัดแรกพิจารณาอนุมัติ 17 กันยายนนี้ค่ะแต่ว่าก็เรียกว่านี้นะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ท่านก็บอกถึงความคืบหน้าของโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ อืม
10,000 บาทนี่แหละ
อืม
ว่าที่จะเริ่มแจกในกลุ่มเปราะบางก่อนแต่ไล่เสียงก็บอกว่าแจกวันที่
ครับ อืม
20 กันยายนนี้จริงไหม
อืม
ท่านก็บอกว่ายังไม่ชัดนะต้องรอ
ครับ
เนื่องจากว่ายังไม่ได้กำหนดวันที่แน่ชัดหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกในวันที่
อืม
17 กันยายนนี้ก็น่าจะมีเรื่องนี้เข้าพิจารณาในที่ประชุมและขอให้รอนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนี่เป็นผู้แถลงชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ อืม ครับผมแต่ที่แน่ๆชัดเจนแล้วก็คือโครงการนี้ก็จะเริ่มแจกก่อนนี่แหละอย่างที่บอกกันไปกลุ่มเปราะบางที่มีข้อมูลแล้วในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมานะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มผู้พิการก็มีเรื่องของบัตรแล้วก็รายชื่อข้อมูลชัดเจนนะครับปันปรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ติดตามกันอีกที่คือแจกแน่และไอ้ชุดที่เป็นเงินสด10,000
ใช่ใช่
บาทเนี่ยนะครับแต่ว่าจะเป็นวันไหนเพราะว่ามันจะต้องรอการเสนอครม.อย่างที่บอกว่า17 กันยายนนี้ก่อน
ค่ะ 17 กันยายนนี้เขาจะเข้าเสนอกันก่อน
ครับผม
วันยืนยันบันพือชัดเจนบันพืออาจจะประกาศกันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผมแต่ว่าประมาณนั้นแหละที่คิดว่าน่าจะบวกลบกันไม่กี่วันนะครับผม
ค่ะ